นี่ครับชั่วโมงนี้ครับ เราต้องมาติดตาม สองจุดสอง ที่เร็วที่สุดในประเทศไทยณเวลานี้ครับ แล้วก็ตอนนี้เรามาถึงที่แล้วครับ อู่ช่างวัดชลบุรี ชื่อนี้การันตีอยู่แล้วแล้วก็ฟูเทคอาร์ตแปดริ้วเดี๋ยวไปดูกันครับว่าคันนี้จริงๆเขาทำอะไรกันบ้างแล้วก็อู่เนี้ย เขายกเครื่อง สองจุดสอง มาลื้อเป็นชิ้นๆแล้วเดี๋ยวเราไปหาข้อมูลกันนิดนึงว่า สองจุดสอง กับตัวเก่า หนึ่งจุดเก้า เนี่ยมีอะไรพัฒนาขึ้นมาเหมาะสมที่จะเอามาปรับแต่งใช้ในชีวิตประจำวันหรือไม่วันนี้ข้อมูลเดียวที่จะตอบเราได้คือนี่ครับช่างวัดชลบุรี สวัสดีครับช่างวัด
ครับ สวัสดีครับผม
จริงๆส่วนตัวก็ มาสนิทกับช่างวัดในช่วงหลัง ที่นี่เป็นอู่ที่ละเอียดอ่อน มากๆยิบ
<laughs>
เขาเรียกว่าอะไรละเอียดยิบเลยสำหรับผมมาอยู่กับช่างวัดแป๊บเดียว แล้วก็
ใช่
การทำรถของเขานี่ฮะ ก็เป็นรุ่นใหม่ของประเทศไทยเลยนะเวลานี้สำหรับ
ใช่ใช่ใช่สองจุดสอง
คันนี้ สองจุดสอง
ครับ
ชื่อรุ่นจริงๆมันคือ สองจุดสอง ในงาน Isuzu Race Spirit ใช่ไหมพี่
ใช่ครับสองจุดสองครับผม
ก่อนจะไปดูรายละเอียดรถให้พี่วัดให้ข้อมูลสำหรับเพื่อนๆที่ ติดตามอยากรู้ว่าเฮ้ยรุ่นนี้กติกามันมีอะไรยังไงจะได้เข้าใจกันก่อน
ก็คือกติกาการแข่งขันรุ่นนี้ครับ
อ่า
สองจุดสอง ก็กำหนดปากเทอร์โบ สี่สิบเอ็ดจุดห้า มิล
สี่สิบเอ็ดจุดห้าอ่า
ใช่ ห้ามมีช่วงล่างก็คือเป็น
ค้ำเออาร์ม
ห้ามเด็ดขาด
อ๋อห้าม
ให้เป็นรัดแหนบได้อย่างเดียว
อ๋อโอเค
ตำแหน่งยึดหูโช้ค ตำแหน่งเดิม
อ่า
ห้ามตัดแชทตัดเลาะแชทซีเด็ดขาด
อ๋อชัสซีต้องเดิมหมด
ใช่ ห้ามเว้าแชทซีด้วยอ่า
อ่า
ก็ประมาณนั้น
ก็ประมาณนั้นเบื้องต้น
ใช่ใช่
สำหรับรุ่นนี้ก็สำหรับใครอยากทำรถก็ข้อมูลตามนี้เลยนะนะเวลานี้
ใช่ ท่อไอเสียเขาก็บังคับให้ออกท้ายนะ
อ๋อมาออกไอ้นี่ก็ไม่ได้หน้าล้ออ๋อ
ไม่ได้ออกออกหลังเพลาเลย
อ๋อต้องเลาะหลังเพลาออกท้ายไปเลย
ใช่ ใช่
สิ่งที่กำหนดมาก็คืออยากจะให้อยู่ในกลุ่มรถเดิมๆก่อน
ใช่ใช่กลุ่มรถเดิมๆ
อ่า
เพราะคันนี้ก็ยังแอร์เย็นอยู่ปกติอยู่ก็ยังใช้ได้หมดทุกอย่าง
อ่าอ่า จะได้ใครที่มีรถออกมาจะได้เออเอามาทำแข่งกันได้สนุกสนุกยังไม่ต้องแบบไปไกลทะลุมิติ
ครับ ใช่ใช่ครับ ถูกต้อง
นี่ฮะก็อยากให้มาสนุกกันอ่ะพอมาถึงคันนี้อ่ะขออนุญาตเปิดเครื่องเลยดีกว่า
เปิดเครื่องเดี๋ยวเปิดให้ครับ
นี่ จริงๆ อันนี้ก็ถือว่าเร็วที่สุดในประเทศไทยแล้วนะ
ก็
อ่าใช่ไหมพี่
น่าน่าจะคงงั้น
โอ้โหแต่เรียบร้อยดี
<laughs> เออ
ณเวลานี้คันนี้ก็คือเร็วที่สุดในประเทศไทยจริงๆ
อ่า
ในเวลาวิ่งเท่าไหร่พี่วัด
ในในวันแข่งจริงวิ่งอยู่ สิบเอ็ดห้า ครับผม
สิบเอ็ดห้า
ครับผม
โชว์เวลาวันซ้อมไปที
วันซ้อมถ้าเร็วสุดของคันเนี้ยซ้อมคลองสิบสี่อ่ะ สิบเอ็ดสาม
สิบเอ็ดสาม
แล้วก็มาซ้อมคลองห้าก่อนวันแข่งอ่ะวิ่ง สิบเอ็ดสี่ปลายวันแข่งจริงวิ่งวิ่ง
อ่า
สิบเอ็ดห้า อาจจะด้วย บางทีมันหลายๆปัจจัยอ่ะพี่อากาศลมเลิมพื้นแท็กมันมันมีผลหมดเพราะเวลามันแค่เสี้ยววินาที
อย่างที่บอกว่าช่างวัดเขาใส่ใจทุกเลยอุณหภูมิเนี่ยเขามีผลทันทีเลยนะ
<laughs> ใช่มีผล
สำหรับที่นี่เข้าใจเลยว่าทำรถเนี่ยทุกครั้งที่ช่างวัดออกมาวิ่งจะมีแบบสถิติใหม่ตลอดนะใส่ใจทุกรายละเอียดเท่าที่ติดตามพี่วัด
ใช่ ครับ
อู่นี้จะเป็นอู่หนึ่งที่รื้อเครื่อง สองจุดสอง ออกมา
ใช่ใช่
ทุกชิ้นแล้ว
ใช่ใช่
จริงๆจริงๆทำไปเพื่ออะไรพี่วัด
ก็คือเราอยากรู้ เราอยากแกะดูศึกษาวิจัยก็คือวันนั้นประจวบเหมาะก็ช่างอูช่างอ่องมาด้วย
อืม อ่า
ก็มาก็มาลื้อกันเลยทั้ง สองจุดสอง ทั้ง หนึ่งจุดเก้าเพื่อจะมา
อ่า
เปรียบเทียบดูข้อแตกต่างความแข็งแรงของ
อืม
สองจุดสอง ว่าเป็นยังไง
อืม
ข้อดีข้อเสียเทียบกับ หนึ่งจุดเก้า แล้วมันเป็นยังไงอะไรประมาณนั้นนะแล้วเราก็มาผ่าทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกัน
อืม ติดตามได้ที่ช่องช่างวัดนะช่องฟูเทคช่างวัดลงไปแล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่ลองลองดูได้
สรุปคร่าวๆเลย
สรุปคร่าว
ให้ความรู้เพื่อนๆเลยว่า
ๆ สองจุดสอง
เหมาะสมไหมสำหรับคนที่จะออก สองจุดสอง
โหผมว่าเหมาะเหมาะมากๆเพราะว่าท่อนล่าง สองจุดสอง เนี่ยทนกว่าหนึ่งจุดเก้า
อืม
เยอะ
อ่าครับ
ด้วยด้วยที่เขาสร้างข้อเหวี่ยงใหม่ก้านสูบใหม่
อืม
ลูกสูบที่ใหญ่กว่าเดิมเสื้อสูบที่แข็งแรงขึ้นค่อนข้างมากเลย
อืม อืม
อ่ามัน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 ทนทานฝาแน่นอนแล้วแรงแล้ว คือมันแรงง่ายอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
แรงง่ายแล้วไอ้เรื่องพังนี่ผมมองว่ายากยากมาก
อ่า
นอกเสียจาก แต่ถามว่ามันก็มีจุดอ่อนนะมันก็มีจุดอ่อน จุดอ่อนในณที่นี้ก็คือเกี่ยวกับ อยู่ที่คน modify มากกว่า
อืม
ถ้าเข้าใจมันอ่ะไม่มีพัง
อ่า
แล้วแรงด้วย
ก็ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยจริงๆข้อด้อยอะไรอีซูก็แก้ไขมา
ใช่ใช่
ค่อนข้างเยอะเลย
ใช่ตัวตัวนี้แก้ไขมาเยอะ
นะฮะอันนี้คุยกันตรงๆเลย
ใช่
นะฮะอีซูก็พยายามพัฒนาขึ้นมานะก็
ใช่
ใครที่อยากได้รถผมว่า สองจุดสอง ก็น่าใช้
ก็คือสเปคเครื่องสเปคเนี้ยพี่ที่เป็นรถแข่งอยู่นะตอนเนี้ย
นี่ อืม
ใช้งานในชีวิตประจำวันได้เลยนะ
อ่าใช่ป่ะ
เออคือขับขับ
อ่า
คือมันทนอ่ะคือ modify ขนาดเนี้ยก็สามารถใช้งานได้ไม่จำเป็นว่าเฮ้ยถ้าทำขนาดนี้แล้วแล้วจะไม่สามารถใช้งานได้ใช้งานได้เพราะนี่ผมก็ทำแค่
อืม
มีแคมสปริงวาล
คันนี้นะ
ใช่แคมสปริงวาลหัวฉีดปั๊มเทอร์โบ
จริงๆก็ไล่ข้างนี่
แค่ แค่ประมาณนั้น
อ๋อลูกการข้อตอนนี้ยังไม่จับ
ใช่ใช่ยังเป็น
แต่กติกานี้เปลี่ยนได้ปะ
เปลี่ยนได้
อ๋อเปลี่ยนได้แต่ว่า
ใช่
แค่ไล่ข้างอ๋อ
ใช่ไล่ข้างคันนี้ก็จะมีที่พิเศษมาก็มีทำ port เพิ่มอีกอย่างเดียว
อันนี้ถามอย่างพี่วัด เอาสเต็ปเทอร์โบตัวนี้ไล่ข้างชุดนี้ ไปไว้ หนึ่งจุดเก้า จะวิ่งได้ไหมกับเวลานี้ สิบเอ็ดจุดห้า
มันถ้าสำหรับส่วนตัวต้องเอาส่วนส่วนส่วนตัวอ่าอ่าของคนอื่นไม่เกี่ยว
อ่าส่วนตัวเอาส่วนตัวของคนอื่นไม่เกี่ยวคนอื่นอาจจะ เขาบอกทำได้ไม่รู้เอาเอาเอาของพี่วัดอ่า
ผมว่า ถ้าเทอร์โบปากเท่านี้
อืม
แล้วกติกาเดียวกันเนี่ย
อ่า
หนึ่งจุดเก้า ยังไงก็ไม่ต้องตามครับผมว่าไม่ทันยังไงก็ไม่ทัน
อืม ก็
สอง สองจุดสอง กินเป็นป่าเลยพี่
ยังไงก็ดีกว่าแน่ๆ
ดีกว่าแน่นอนรถมันมี torque ตั้งแต่รอบต่ำมันขับสนุกกว่า
อื
หนึ่งจุดเก้า อยู่แล้วครับ
ม
รถมันขับสนุกกว่าแน่นอน
แล้วก็ไอ้เครื่องที่เรารื้อวิจัยก็คือคันนี้แหละ
ใช่อันนี้นะครับ
อันนี้คือรถใครเอาจริง
คันนี้รถอาร์ตแปดริ้ว
อาร์ตแปดเลี้ยวซื้อ
เครื่องไอ้สอง
เครื่องสองฟูเทค
<laughs> ใช่ ตอนแรกอ่ะเราจะทำรถสองแหละ
อ่า
แล้ว มันใกล้วันแข่งไงมันเหลืออีกสิบวัน
อืม
ทำอะไรไม่ถูกคันนี้ก็ตอนแรกก็จะทำแข่งแต่ว่าเครื่องก็ยังไม่มีก็เลยเอ้ายกเครื่องอันนู้นมาใส่คันนี้เพราะด้วยคันเนี้ยมันเดินอินเตอร์ไว้แล้ว
อืม อ๋อคันนี้มันรอบข้างมันครบกว่าอ่าพร้อมวิ่ง
เออ ใช่มันเดินอินเตอร์ทำหม้อน้ำทำช่วงล่างอะไรไว้เสร็จหมดแล้วแปลงเบรกสเต็งไว้หมดแล้วไง
อ่าอ่าอ่า
อ่าด้วย body รถที่มันพร้อมกว่า
เพราะรถสองจริงๆสีเทา
เดิมๆเลย
เข้าใจแล้วทีแรกผมก็ไม่เข้าใจเพราะว่ารถสองเขาออกป้ายแดงมา
ใช่คันนี้ก็ป้ายแดงเหมือนกัน
เออแต่ทีเนี้ยคันนี้มันเป็น หนึ่งจุดเก้าป่ะ
<laughs> ใช่ก่อนหน้านี้เป็น หนึ่งจุดเก้า
อ่าแล้วก็ไปโยกไปโยกคันสีเทามาใส่คันนี้พอรอบข้าง
ยกเครื่อง ใช่
เขาเรียกว่าหอจกป่ะพี่
เออมัน
ห้างหุ้นส่วนจำกัด
<laughs> รถบริษัทรถบริษัทกันเนี้ย
เฮ้ยแต่ อ่าแต่ก็ถือว่าผลงานดี
<laughs> ครับ
แล้วก็จริงๆเราเข้ามาเนี่ยจริงๆเราก็มาแอบสืบทราบมาว่าจริงๆมีผลิตภัณฑ์ฟูเทค
ใช่ใช่ใช่
ที่อยู่ในคันนี้ด้วยอย่าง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 คันนี้มีอะไรบ้างที่เป็นฟูเทคพี่วัด
ก็รอบข้างกันทั้งหมดเลยอะนะไม่ว่าจะไส้ปั๊ม head ปั๊ม
อืม
ก็แคมสปริงวาล์วลิ้น
แคมสปริงวาเนี่ยฟูเทค
ฟิวเทคหมดเลย
ทำใหม่ป่ะพี่หรือว่า
ก็ผมปรับปรุงจาก หนึ่งจุดเก้า มาใส่ครับผมเพราะตอนนี้ก็จากปรับปรุงกันแล้วก็ทำขึ้นมาแล้วมีขายแล้วพร้อมจำหน่ายแล้ว
อ๋อ อืม เพราะว่าผมไปหาสองบ่อยสองจะบอกว่าคนที่วิจัยให้ผมคือคนเดียวเลยช่างวัดชลบุรี
ครับ
เป็นคนปรับปรุงแก้ไขเฮ้ยไม่ถูกใจกูไปแก้มาอันนี้
อ่าใช่ใช่
สองฟูเทคตรงแบบนี้เลยฮะ
เออ
แล้วก็ช่างวัดเนี่ยเป็นคนวิจัยเลยว่าเฮ้ยใช้ได้หรือยังไม่ได้
อ่าอันไหนดีไม่ดีเราก็บอกเราก็แก้ไข
นี่ต้องตัวนี้เลย
คือน้องมันพร้อมที่จะทำตามอะ
อืม
อะไรที่เราบอกเฮ้ยมันยังไม่ได้นะขอตรงนี้อีกนิดหรือลดตรงนั้นเพิ่มตรงนี้มันทำให้เราหมด
อืม อย่างช่างวัดเนี่ยเขามีการแข่งขัน circuit หน้ายาว dragster เพราะทุกอย่างเขาจะเอาข้อมูลเนี่ยมารวมไว้
ใช่ ใช่
แล้วก็ไปโยนให้ฟูเทคทั้งหมดปุ๊บอ่าแล้วก็ทำมาเนี่ยได้ดังใจปั๊บถึงจะออกขาย
ใช่ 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 อ่า
อ่าก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแล้วก็ผ่านการคัดกรองมาอย่างดีจากช่างวัด
ใช่
แล้วก็เกียร์
เกียร์
เกียร์เนี่ยรู้สึกว่ายังเป็นปัญหาเดิมอยู่หรือเปล่าพี่วัด
เกียร์สองจุดสองกับหนึ่งจุดเก้าเหรอครับคือผมมองว่านี่ก็เดิมๆเลยนะผมก็ไม่ได้ทำอะไรมันผมก็แปลงชุด
อ่า อืม
คลัตช์เดิมที่มันเป็น เป็นเป็นปั๊มอยู่ด้านใน
เออมันเป็นลูกมันเป็นปั๊มไหนอะ
อ่า ใช่ครับมันเป็นปั๊มในผมก็แปลงมาเป็นปั๊มนอก
ก็ต้องก็ก็ก็สุดท้ายก็ต้องย้ายออกมาข้างนอกให้เหมือนเหมือนเหมือนของเก่าแล้วก่อนอ่า
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าถ้าเป็นเป็นอย่างนั้นอะรถอะมันขับนุ่มนวลแต่ว่าพอมันเป็นอย่างนี้แล้วหัวเกียร์มันจะอมหน่อย
แล้วก็ ว่าแล้วเราไป test กันไอ้เบสบอกต้องเอาตีนงัดขึ้นมา
ๆเออ
ตอนตอนผมต่อเกียร์เฮ้ยคัดไปหน่อยวะตกใจเหวออ๋ออ๋อ
เออ ใช่มันมันจะค่อยๆคืนพี่มันมันจะอมหัวเกียร์พี่
เขาเขาทำเพื่ออะไรพี่วัดผมอยากรู้
ให้ขับรถเวลาขับรถมันนุ่มนวลเนี่ยพี่เวลาพี่
ออกตัวชักคัดอะไรเงี้ยในในบนท้องถนนใช่ไหม
ใช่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 เวลาพี่เปลี่ยนเกียร์มันจะได้ไม่กระโชกโคกห้างมันจะได้นุ่มนวล
อืม แต่สายซิ่งเราก็ไม่ได้ก็ต้องสวน
อ่าแค่นั้นแล้วอัตราทดก็ไม่เหมือนตัวเก่าด้วย
อ๋อเข้าใจเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อ่าอ๋ออัตราทดไม้
อ่า ใช่ผมผ่าเกียร์กันดูเลย
ผ่าหมดแล้วแสดงว่าสองจุดสองนี้ไม่เหลืออะไรแล้วกระจายกระจุยหมดแล้ว
ผ่าเกียร์ ไม่เหลือ ใช่ผ่าหมดแล้ว
แล้วก็ก้ามปูเกียร์ผมเห็นก็ยังหักกัน
ก็ยังเหมือนเดิมก็ มีโอกาสหักก็ฟิลเทคก็ทำมาแล้วเป็นก้ามปูเป็นอลูมิเนียมซีรีส์เจ็ดไม่ต้องกลัวแข็งแรงแน่นอน
อืมก้ามปูเกียร์ ที่ ก้ามปูเกียร์ หนึ่งจุดเก้า กับ สี่ เจ เจ กับ สองพันสอง เหมือนกันปะ
เหมือนกัน
ก็คือเป็น part เดียวกันไม่ต้องตกใจ
ใส่กันได้เลย
อ่าก็ยังเป็น part เดิมอยู่ก็ที่ฟูเทคมีอยู่แล้วนั่นแหละ
ใช่ ใช่
ก็เอามาใช้กับ สองจุดสอง ได้
ได้เลยอันนี้ก็ใส่ไปแล้ววันนั้นผ่าไหนๆผ่าเลยก็ใส่ไปเลย
อ่า อ๋อก็ใส่ไปเลยอ่า
ใช่
แล้วก็ จริงๆ สเต็ป มีอะไรจะขยับขยายไหมสำหรับในรุ่น สองจุดสอง พี่
คันนี้เหรอครับคือตอนนี้มันอยู่ในช่วงของรอไหลเครื่องยนต์
อืม
ถามว่า มันมันพีคกว่านี้ได้ไหมผมคิดว่าได้แต่ตอนเนี้ย
อืม
ระหว่างเวลาเราจูนเราอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่กล้าเค้นมันร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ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 
ถ้ามันหลับขึ้นมาเราไม่มีเครื่องไง
อ๋ออ๋อเออเนอะเออ
ใช่เรายังอะไรยังไม่มีถามว่า มันวิ่งสิบเอ็ดค่อนมาทางต้นได้ไหมผมคิดว่าวิ่งได้
อ่า
ในในกติกาเนี้ย
อ่า
เพราะว่าคันนี้ช่วงล่างวันนั้นก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยังออกหนึ่งหกปลายอยู่
ก็ยังค่อยๆไล่เป็นขั้นบันไดไปดีกว่ายังไม่อยากก้าวกระโดดเดี๋ยวโผล่ขึ้นมาเสื้อสูบจะเบิกจะอะไรจะลำบากใช่ไหมอ๋อเข้าใจได้
ใช่ใช่ถ้า เออใช่ ใช่มันมันยังไม่มีเครื่องพี่ถ้ามันมีเครื่องแล้วเอามาดิ
อ่า อ่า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 ก็พร้อมพี
เออใช่เราก็จะได้รู้ limit มันด้วยพี่
อ่าอ่า
อย่างอย่างตัวเนี้ยสองจุดสองอีกอย่างหนึ่งก็คือข้อดีก็คือระบบปั๊มหัวฉีด
ใช่ไหมพี่
ใช่ มันดีกว่าตัวเก่า มันเป็นเหมือน สี่ เจ เจ สาม แล้ว
ระบบน้ำมันเหมือนเหมือน สี่ เจ เจ สามเลยอ่า
ใช่สี่ เจ เจสาม ก็อย่างว่าเราก็มีข้อมูลรถ circuit อะเนาะ
แสดงว่าอีซูซุเขาต้องรู้ข้อมูลเปล่าวะพี่ว่า หนึ่งจุดเก้า น้ำมันมันไม่ค่อยถึงเขาก็ไปเอา
<laughs> เออ
สี่ เจ เจ สาม มาใส่เหมือนเขาเหมือนเป็น
อ่า
สายซิ่งเหมือนกันนะเออบอกตรงๆเออ
แล้วแล้วที่สำคัญอ่ะ สองจุดสอง อ่ะ เวลาเราปรับแต่ง modify แล้วอ่ะ มันแรงแล้วมันไม่มีควันด้วย
เหรอ
แต่ถามว่าจะให้มีควันได้ไหมได้ แต่พวกผมเลือกที่จะไม่มีควัน วันเนี้ยถ้าพี่ลองไปดูคลิป
อืม
เดี๋ยวพี่ลองเอาคลิปลงไปดู
เออ
คลิปมันคันนี้วิ่งอ่ะ แทบไม่มีควันเลยพี่
ก็ถือว่าเป็น
เออ
เอ่อการพัฒนาที่ดีฮะแรงไร้ควันเนี่ยคือตอนนี้
ใช่ใช่
ทางพวกเราเนี่ยกำลัง อยากให้มันเป็นแบบนี้จริงๆเพราะว่า
จริงพี่ตอนนี้มันแรงไร้ควันจริง
อืมเพราะว่าด้วยการใช้งานเอ่ยตำรวจเอ่ย
ๆอ่า
นะเราก็อยากให้มันออกไปที่ดราม่าน้อยๆ
ใช่ใช่คันคันนี้คันนี้แรงไร้ควันเลย
ใช่ แล้วก็ระบบน้ำมันเราก็จะเห็นก็คันนี้ก็เต็มระบบ เอช วาย บี
ใช่ครับ คันนี้ เอช วายบี
นี่
ทั้งระบบ
นี่ฮะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่วัดมาให้ข้อมูลแล้วก็เดี๋ยวช่างวัดต้องมีงานต่อเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปเจอที่สุราษฎร์ด้วยเนาะ
ได้ครับได้ครับ ได้ได้เดี๋ยวเจอกันที่สุราษฎร์
เดี๋ยวหน้ายาวไปสุราษฎร์อีก
ใช่ครับ
แล้วก็ติดตามนี่ฮะพี่เก่งการยางเจโอสุราษฎร์
เฟรม ครับ
รถอาร์ตแปดริ้วไหน
รถอาร์ตแปดริ้วทำสีอยู่ครับ
เขาทำสีกันเป็นปีเลยเหรอวะ ปีนึงเขาจะเปลี่ยนกี่สีพี่ถามได้ทีได้ไหม
<laughs> เออ เขาเขาเขาอย่างเงี้ยเดี๋ยวรถไม่รอรถต้องรอด้วยเออ
ก็ ต้องรอก่อนเออ
ต้องรอก่อน
นี่ฮะ
เออ
ก็วันนี้ได้ข้อมูลพอสมควรสำหรับใครที่อยากอยากได้ สองจุดสอง ผมว่ามันคุ้มค่าจริงๆอ่ะแรง
คุ้มค่าพี่แรงเชื่อผมรถน่าใช้ทำนิดหน่อยแรง
แรงเหนียว
เหนียวด้วยทนด้วย
ช่วงสุดท้ายอยากให้ช่างวัด ฝากเพื่อนๆที่เป็น เอฟ ซี ช่างวัดชลบุรีหน่อย
ก็ ถ้าเกี่ยวกับรถแข่งก็ฝากติดตามชมติดตามเชียร์ด้วยนะครับผม
อืม
แล้วก็ฝากงานที่ร้านไว้ด้วยครับ remap เทอร์โบ แก้วาล์วก็คืองานถ่ายมันเครื่องอะไรพวกนี้ที่ร้านรับหมดปกติครับผมก็สนใจจะทำอะไรก็ฝากโทรเข้ามาหรือว่าทักถามทางเพจได้ครับผม
อืม อ่าทำได้ตั้งแต่ถ่ายนั้นมันเครื่องยันหน้ายาวแดกเตอร์เอาพูดแค่นี้
ใช่ ใช่ ทำได้หมดครับ
พอแดกเตอร์เขาก็หกนะครับนี่
ครับ
นี่นี่นี่ก็ยังไงฝากติดตามช่างวัดชลบุรีอ้าววันนี้ขอบคุณ
<laughs> ครับสวัสดีครับ
ช่างวัดชลบุรีฮะ สองจุดสอง แม่ต้องจัดว่าเรา
แรงเชื่อผม สองจุดสอง